สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ส่องธุรกิจครอบครัวมินพีชญา รวยตาแตก นี่มันระดับเศรษฐีชัดๆ เธอคนนี้ไม่ได้มีแต่ความสวยเพียงอย่างเดียวสำหรับนางเอกมินพีชญา เพราะครบเครื่องร้อยความสามารถ ทั้งการแสดงไหนจะด้านบริหารธุรกิจอีกด้วย ล่าสุดสาวมินได้มาเปิดใจพร้อมอัปเดตชีวิตในรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน 31 ช่วงหนึ่งที่ได้รับงานละครกว่า 2 ปี เจ้าตัวบอกว่าหันไปทำธุรกิจเป็นสำคัญ ซึ่งเป็นธุรกิจที่ช่วยที่บ้านด้วยแล้วก็ของเราด้วย ของเราจะมีธุรกิจอสังหา ทางบ้านทำธุรกิจเกี่ยวกับห้างวัสดุก่อสร้างอยู่แล้ว ตอนนี้เราก็เข้ามาช่วยบริหารด้วยตำแหน่ง MD คุมภาพใหญ่แต่จริงๆ ทีมเขาก็เก่งกันอยู่แล้ว จริงไหมที่ตามข้อมูลบอกว่าธุรกิจที่เราทำไปหลักร้อยล้านถึงพันล้าน มิน ตามมูลค่าธุรกิจของครอบครัวตัวธุรกิจมันถึงอยู่แล้ว แต่ในส่วนของมินก็เพิ่งเริ่มตัวเล็กๆ เป็นธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้น อันนี้คือทำหมู่บ้านขายหมู่บ้านเลยใช่ไหม มินใช่ค่ะ ก็จะดูในเรื่องของแบบ แก้แบบกันไปมา ไม่ลงกับที่ดิน มีเรื่องแบบที่ต้องตอบโจทย์ของลูกค้า ช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ขายหมดแล้ว ที่ทำตรงนี้เพราะคุณพ่อมีเยอะแล้วไม่มีใครสานต่อ มิน มินก็มีที่ของมินเองด้วย อันที่คุณพ่ออยากจะแชร์เราก็เป็น partner กัน คอนเซปต์บ้านนี้คือ ไม่ยกมรดกให้ลูกแต่ลูกเป็น partner อะไรที่มินก้าวเข้าไปก็จะเป็นในส่วนของสัดส่วนผู้ถือหุ้นแล้วก็เป็น partner กับคุณพ่อ ทำมากี่บ้านแล้วที่ขายไปแล้ว มิน ตอนนี้ที่ทำคือทำเฟส 3 แต่คุณพ่อทำมานานแล้ว คุณพ่อทำมา 20 ปี เรื่องห้างวัสดุก่อสร้างเราทำมา 30 กว่าปี ด้วยมุมมองของคุณพ่อคุณแม่มองว่าชีวิตหนึ่ง คนเราจะมีบ้านสักกี่หลัง เราต้องให้สิ่งที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นวัสดุก่อสร้างที่หาได้ในปัจจุบัน เราจะเลือกเฉพาะสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาขายในร้านเรา งานอีเวนต์ไม่รับ มิน ยังรับอยู่ แต่บางครั้งต้องปฏิเสธเพราะชนกับประชุมที่นัดผู้ใหญ่ไว้หรือ partner คนอื่นๆ เราจะไม่เลือกเสียเครดิตจริงๆ ขอเลื่อนประชุมก็ได้ แต่เราไม่ขอเลื่อน ถ้ามีอีเวนต์ที่คิวลงตัวไปอยู่แล้วค่ะ วันหนึ่งถ้าเราเบื่อเล่นละคร เราสามารถไปเป็น MD ได้เต็มเวลาไหม คิดว่าจะมีความสุขไหม มิน พูดยากมาก เพราะเราสร้างตัวตนของเราในวงการมาด้วยตัวเราเองแต่แรก อยู่มาวันหนึ่งจะให้มาทิ้งไป มินก็คิดถึงนะ เพราะมินชอบการแสดง เวลาเราดูซีรีส์เกาหลีแล้วเล่นดี ถ้าเราได้เล่นแบบนี้จะเล่นแบบไหน เราเล่นละครเป็นเฟรชชั่น แล้วหาบทที่เราชอบ ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ